สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพาไปดูเทศกาลวาเลนไทน์ใน ญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเราตามกันไปดูเลย ตัดภาพมาดูที่เทศกาลวาเลนไทน์นะคะ ก็คือที่มอนี้นะคะ เขาจะจัดว่าเกี่ยวกับ การ์ดให้ทุกคนมาเขียนอวยพรเกี่ยวกับความรักนะคะ เขียนถึงใครหรือว่า ปรารถนาดีถึงใครนะคะ แล้วก็จะมีสิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือเป็นศาลเจ้าของญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งศาลเจ้านี้ก็คือเป็นศาลเจ้าแห่งความรักนะคะ เขาก็จะให้กระดาษมา ก็คือมีสองเจ้า มีสองศาศาลเจ้านะคะ คือด้านนี้นะคะ สีชมพู อีกด้านหนึ่งก็คือเป็นสี สีเหลืองๆนะคะ ก็คือเป็นการ์ดคนละศาลเจ้ากัน ก็จะมีกระดาษให้เขียน แล้วก็พอเขียนเสร็จนะคะ แล้วก็แขวนไว้บน ที่เขาจัดวางให้นะคะ หรือไม่ก็ ติดไว้สักที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนานามิเขียน ปรารถนาดีวันวาเลนไทน์
อันนี้พิงค์ใช่ไหม แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่ง
ถึงใครเอ่ยอ่าเขียนเสร็จแล้วรีบเอาไปแขวนนะคะ
นานามิโยไดครับโยได
เด็กญี่ปุ่นมาเขียนกันเยอะเหมือนกันนะคะ ดูนะคะเป็นพวงเลย
อันนี้เป็นศาลเจ้าอีกอันหนึ่งก็จะเป็นกระดาษสีชมพูนะคะดูเด็กญี่ปุ่นเขียนน่ะ
หลายพวงเลยนะคะ เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย
นานามิก็เขียนหนึ่งใบด้วย เขียนว่าอะไรลูก เป็นภาษา
ส่วนตรงนี้มีคนหนึ่งนะคะเป็นการ์ดเป็นภาษาอังกฤษค่ะซึ่งแปลกมาก
มีภาษาอังกฤษอยู่หนึ่งคนนะคะเขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษ อ่าเขาเขียนคำว่า follow your heart follow your heart
เลย แล้วก็ เขียนว่า follow your heart
fear nothing fear nothing
fear nothing นะคะ
แปลกเหมือนกันปกติ
ติดไว้แปลกดีปกติจะไม่ค่อยมี
เขาไม่ค่อย
ใครใช้ภาษาอังกฤษนะคะ
ชีสวะชีส
ในประเทศญี่ปุ่น
อ่าถ่ายรูปหน่อย
แล้วก็ติดไว้บนกลางบนศาล
ถ่ายรูปหน่อย
ศาลเจ้าเลย อ่า ถ่ายรูปหน่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาด
ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะ
ูเอ่อ
เกี่ยวกับเทศกาลวาเลนไทน์เดี๋ยวเราไปดูร้านช็อกโกแลตน่ารักน่ารักกันดีกว่า
เกี่ยวกับ เทศกาลวาเลนไทน์ในญี่ปุ่นนะคะเดี๋ยวเราไปดูร้านช็อกโกแลตที่เขาขายกันนะคะ
นะคะ ร้านช็อกโกแลตน่ารักน่ารักก็อยู่อีกที่หนึ่งนะคะ เริ่มแรกก็เป็นช็อกโกแลตของเมจิเลยนะคะ ของเมจินี่คือเป็นยี่ห้อที่นิยมอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ราคาเบาบาง ต่อด้วยของขวัญ ของขวัญนี่เป็นส่วนใหญ่เป็นเข็มขัดนะคะ กระเป๋าสตางค์ผู้ชาย กระเป๋า ใส่ของผู้ชาย ผ้าเช็ดหน้า กางเกงใน แล้วก็อะไรนะ กระเป๋าพกพาของผู้ชาย ส่วนใหญ่จะเป็นของผู้ชายหมดนะคะ ถ้าเป็นเดือนกุมภาพันธ์ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่แปลกอย่างหนึ่งก็คือว่าวันวาเลนไทน์ของเขานี้ เขาจะ ให้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ยเป็นวันที่ผู้หญิงจะต้องส่งความรักให้ผู้ชายนะคะ เขาเลยจัดนิทรรศการเป็นของ เป็น ขนมหรือว่าเป็นของใช้ส่วนตัวอะไรแล้วแต่เป็นเหล้าสาเกซึ่งทำให้ เพื่อเพื่อที่จะซื้อให้ผู้ชายนะคะซึ่งต่างจากวันสากลทั่วไปใช่ไหมคะวันความรักก็คือชายหญิงให้กันเป็นธรรมดาแต่อันนี้ญี่ปุ่นก็คือชาย ชายรอรับจากผู้หญิง ส่วนวันที่ผู้หญิงจะได้รับจากผู้ชายก็คือวันถัดไปก็คือวันที่สิบสี่ของเดือนหน้าคือเดือนมีนาเขาเรียกว่า White Day นะคะ ก็คือ พอผู้หญิงให้เสร็จใช่ไหมช็อกช็อกโกแลตนะคะแล้วเดือนหน้าเราก็รอผู้ชายนะคะให้กลับถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนั้นมีใจให้ผู้หญิงนะคะก็เป็นการตอบตกลงนะคะแต่ถ้าเกิดว่าผู้ชายไม่ได้ให้ช็อกโกแลตกลับในเดือนถัดมาก็คือแห้วไปนะคะคือเป็นเทศกาลเป็นวัฒนธรรมของเขาเองเฉพาะประเทศญี่ปุ่นค่ะก็คือตอนที่มาอยู่ญี่ปุ่นใหม่ๆก็อึ้งเหมือนกันนะคะว่าทำไม เป็นแบบนี้ พออยู่ๆไปก็เริ่มชินค่ะก็คือ จะจะไม่แปลกใจเลยว่าวันที่สิบสี่กุมภานะคะมีแต่ผู้หญิงนะคะออกมาซื้อช็อกโกแลตเสื้อผ้ากางเกง เหล้าเบียร์สาเก กระโปรงกระเป๋าเข็มขัดอะไรอย่างนี้นะคะซื้อให้สามีตัวเองหรือไม่ให้กับคนที่ กำลังดูใจอยู่นะคะ ต่อดูเพลินๆช็อกโกแลตนะคะก็นี่เป็นช็อกโกแลตหลากหลายสีสันมากมายนะคะช็อกโกแลตมีหลายแบบมากแล้วแต่ชอบนะคะดีไซน์น่ารักน่ารักอยู่แล้วเป็นเค้กช็อกโกแลตเค้กกระต่ายเป็นเค้กช็อกโกแลตแบบเด็กก็มีนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดู ช็อกโกแลตแบบ แปลกๆนะคะเป็นพวก การ์ตูน เป็นพวก ดีไซน์แมวหมาสำหรับคนรักสัตว์นะคะแล้วก็ โปเกมอนเอ่ยโทมัสเทรน ชินจังเป็นพวกตัวการ์ตูนของญี่ปุ่นนี่นะคะ ทำดีไซน์ออกมา ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นลูกกวาดใส่กล่องนะคะ ราคาก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะคะเพราะเป็นเทศกาล กล่องหนึ่งประมาณ ห้าร้อยหกร้อย เยนก็ตกประมาณสองร้อยบาทนะคะ ตามราคากล่องเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ช็อกโกแลตเด็กๆก็มีนะคะทำเป็นพวก อุลตร้าแมนพวกตัวการ์ตูนต่างๆนะคะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตน่ารักน่ารักนะคะเป็นชิ้นเดี่ยวแยก ดูค่อนข้าง ดูดีนิดนึงนะคะ เล็กๆให้เป็นพิธีนะคะไม่ได้ให้เพื่อกินอันนี้ก็เป็นช็อก เค้กช็อกนะคะ คอนเฟกช็อกโกแลตรวมรส แล้วก็ เป็นวอฟเฟิลช็อกโกแลตก็มีนะคะ อ่านี่ค่ะ อันนี้คือเป็นช็อกโกแลตรูปแมวล้วนๆเลยนะคะ สำหรับคนรักแมว มีหมาด้วยนะคะ อันนี้สำหรับลูกชายหรือให้เด็กเนี่ยค่ะ พวกตัวการ์ตูน โทมัส อุลตร้าแมน ชินจัง อันปัง เอลซ่า เยอะแยะเลย พวกเป็นตัวการ์ตูนของญี่ปุ่นนะคะ ช็อกโกแลต dark สตรอเบอรี่ ชาเขียว มีหมดค่ะ ต้องมาดูเองนะคะ มินิออน โดราเอมอน